หมวดคลังสปสามขอสรุปผลการปฏิบัติงานวงรอบประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกรุณาทราบ โดยมีหัวข้อการนำเสนอรายละเอียดตามภาพฉายครับ หมวดคลังสปสามมีภารกิจในการรับ เก็บรักษา และแจกจ่ายสปสามสายพลาธิการได้แก่น้ำมันภาคพื้นน้ำมันอากาศยานและน้ำมันอุปกรณ์ในระดับ ให้กับหน่วยใช้ โดยเป็นไปตามอัตราและเครดิตที่ศูนย์ควบคุมการส่งกำลังบำรุงบชรสองกำหนด โดยมีขีดความสามารถในการเก็บรักษาสปสามมีขีดความสามารถของหัวจ่ายน้ำมัน มีระดับสะสมณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสถานภาพกำลังพลปฏิบัติงานณปัจจุบัน รายละเอียดตามภาพฉายครับ มีการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ ภารกิจการรับ ในห้วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำการตรวจรับน้ำมันระดับของบชรสอง จำนวน ห้าสิบสาม ครั้งเป็นแก๊ส เก้าสิบห้า จำนวน สามหมื่นเจ็ดพัน ลิตร แก๊ส เก้าสิบเอ็ด จำนวน แปดแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อย ลิตร ดีเซลจำนวน สามล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า ลิตร น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานจำนวน เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ลิตร และน้ำมันอุปกรณ์จำนวน สามสิบเอ็ด รายการ ทำการตรวจรับน้ำมันจัดซื้อของกองทัพภาคที่สองจำนวน ยี่สิบหก ครั้ง เป็นแก๊ส เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งพัน ลิตร ดีเซลจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบ ลิตร และน้ำมันอุปกรณ์อีกจำนวน สิบสี่ รายการ ภารกิจการเก็บรักษา มีการตรวจวัดปริมาณน้ำมันในถังขนาดใหญ่เพื่อปรับบัญชีประจำเดือน ทุกเดือนร่วมกับคณะกรรมการของกองบัญชาการช่วยรบที่สอง มีการตรวจสอบพัสดุรายการสปสาม การตรวจนับสอบบัญชีแบบสมบูรณ์ และการตรวจกิจส่งกำลังสปสามสายพลาธิการประจำปี โดยคณะกรรมการของกองบัญชาการช่วยรบที่สอง ภารกิจการแจกจ่าย หมวดคลังสปสาม ได้ดำเนินการตัดจ่ายสปสามในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสิ้นจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ใบเบิก รวม หนึ่งร้อยหก หน่วย โดยมีรายละเอียดการจ่ายน้ำมันภาคพื้น น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานและน้ำมันอุปกรณ์ตามภาพฉายครับ อีกทั้งได้สนับสนุนการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานให้กับกองงาน ในพระองค์ เก้าศูนย์หก หน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองกำลังสุรนารี ภารกิจฝึก และอื่นๆ รายละเอียดตามภาพฉายครับ ได้ให้การสนับสนุนสปสามยืมเติมระหว่างทางในภารกิจป้องกันชายแดนไทย กัมพูชา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน ชนิดดีเซลหมุน เร็วธรรมดาจำนวน หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยเก้า ลิตร และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อย ลิตร ปัจจุบันศูนย์ควบคุมการส่งกำลังบำรุงบชรสองได้ตัดยอดออกจากบัญชีคุมปลดเปลื้องไปเรียบร้อยแล้วบางส่วน คงเหลือที่จะต้องดำเนินการอีกจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ลิตร รายละเอียดตามภาพฉายครับ มีการปฏิบัติงานที่สำคัญได้แก่ รับการตรวจเยี่ยมของผู้บังคับบัญชาในโอกาสต่างๆ รับตรวจจากคณะอนุกรรมการสำรวจนิรภัยการบิน รับตรวจพิเศษการส่งกำลังสปสามจากกรมจเรทหารบก ทำการซักซ้อมการปฏิบัติตามแผนการป้องกันอัคคีภัยในห้วงเทศกาลวันลอยกระทงและวันสงกรานต์ งานตามนโยบายได้แก่ การรายงานและติดตามการจำหน่ายน้ำมันร้อย แอล แอล ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอกรรมวิธีดำเนินการต่อซากสปครับ หมวดคลังสปสามได้รวบรวมข้อมูลสถานภาพอาคารจากระบบ เอ บี เอ็ม ไว้เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดตามภาพฉาย และได้ทำรายงานขอติดตามความคืบหน้าแผนการซ่อมโรงสูบน้ำดับเพลิงขนาด สองแสนสี่หมื่น ลิตร และรายงานขอซ่อมโรงสูบน้ำดับเพลิงขนาด ห้าแสน ลิตร ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันกองทัพภาคที่สองได้ทำเรื่องส่งไปถึงกรมพลาธิการทหารบกแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หมวดคลังสปสามได้รับมอบความรับผิดชอบเวรเฝ้าตรวจโดรนในพื้นที่คลังสปสามโดยมีการรายงานผลการปฏิบัติ สาม ห่วง ในเวลา ยี่สิบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ของทุกวัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา ผลการปฏิบัติตรวจไม่พบโดรนต้องสงสัยแต่อย่างใด อีกทั้งได้รับการสนับสนุนการซ่อมฝ้าห้องนอนทหารของคลังสปสาม จากงบประมาณของผู้บังคับกองพัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้กับทหารกองประจำการของหน่วย แผนการติดตั้งหลอดไฟให้แสงสว่างภายในคลัง โดยใช้งบประมาณจากกองทัพภาคที่สอง แผนเดิมจำนวน สิบสี่ จุด แต่เมื่อวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุด ช่างจากกองทัพภาคที่สอง ได้เข้าดำเนินการติดตั้งได้เพียง สิบเอ็ด จุด เนื่องจากเมื่อชุดช่างเข้าทำการติดตั้งประสบปัญหาไม่สามารถเข้าดำเนินการติดตั้งได้จำนวน สี่ จุดตามจุดสีเหลืองในภาพฉาย และเมื่อติดตั้งแล้ว ยังไม่สามารถใช้งานได้อีกจำนวน สาม จุดคือจุดที่ หนึ่ง ถึงจุดที่ สาม เนื่องจากช่างยังไม่สามารถตรวจหาจุดที่สายไฟชำรุดได้ เนื่องจากเป็นสายไฟที่อยู่ใต้ดิน หากต้องการจะทำให้ใช้งานได้ ช่างแนะนำให้ติดตั้งสายไฟใหม่ ซึ่งต้องใช้งบประมาณซื้อสายไฟ ท่อป้องกันสายไฟชำรุดและคลัตเอาท์เพิ่มเติม จึงทำให้ในปัจจุบันจุดที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว และสามารถใช้งานได้เป็นปกติมีจำนวน แปด จุดคือจุดที่ สี่ถึงสิบเอ็ด ครับ การเตรียมข้อมูลขอเข้าร่วมโครงการขุดบ่อบาดาลของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต ห้า ปัจจุบันได้ส่งเอกสารขอเข้าร่วมโครงการให้บชรสองได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หมวดคลังสปสามได้ติดตามข้อมูลเงินได้รายเดือนคงเหลือของกำลังพลที่มียอดคงเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนในปัจจุบัน เพื่อพิจารณาหาแนวทางการแก้ไขร่วมกับกำลังพล ให้เป็นไปตามแนวทางที่กองทัพบกกำหนดกรอบระยะเวลาไว้ ซึ่งข้อมูลณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดกำลังพลที่มีเงินได้รายเดือนคงเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง นาย โดยมีรายละเอียดตามภาพฉายครับ แผนการปฏิบัติในห้วงต่อไป เตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยมจากผู้ช่วยผบทบ และเตรียมรับการสำรวจนิรภัยการบินทบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หมวดคลังสปสามขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานวงรอบประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เพียงเท่านี้ครับ